ฮัลโหล ทำอะไร ไม่รู้วะ ก็ฉันมันคิดถึงเธอ ไอ้เธอนั้นคิดถึงใคร ทุกครั้งที่เราได้เจอ รู้ไหมมันทำใจหวั่นไหวเพียงเธอเข้ามาจ้องตา ก็มีความสุขเกินจินตนาวันที่สิบเจ็ดกันยา ฉันเองยังจำได้ดี ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมา ก็มีแชทเธอเด้งทุกที แต่ว่าตอนนี้เธอหายไปไหนฉันยังไม่เคยลืมเลือนนึกถึงวันเก่าๆรูปคู่ของเราที่ยังไม่เคยลืมเลือนแต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่าเธอจะไม่หายไปไหนนึกถึงคำสัญญาและคำลวงหลอกที่เธอได้ใช้ ฉันก็เพิ่งได้รู้ว่าเธอนั้นมันเป็นคนแบบไหนเอาตรงๆนะหนูพี่ว่าหนูแม่งจะโคตรหลายใจพี่ไม่คิดเสียดายเวลาที่ผ่านมาเพราะพี่ไม่ได้จมอยู่กับเหล่ายากัญชาล่องลอยพี่มีแต่ภาระและพวกสมุนที่จ้องคอยกูพากันล่องลอยแต่พวกทรยศกูไม่ลืมเลือนมึงคิดจะสู้กับสิ่งแต่ผลสุดท้ายมึงอ่อนไปเพื่อนแล้วกูไม่แคร์อะไรเพราะผลสุดท้ายกูอยู่คนเดียวกูเดินมาคนเดียวในขณะที่มึงไม่มองมากูรัดมาแบบคนเดียวกูเดินมาแบบเพียวเพียวกูเดินมาแบบคนเดียว ก็ฉันมันคิดถึงเธอไอ้เธอนั้นคิดถึงใครทุกครั้งที่เราได้เจอรู้ไหมมันทำใจหวั่นไหวเพียงเธอเข้ามาจ้องตาก็มีความสุขเกินจินตนาวันที่สิบเจ็ดกันยาฉันเองยังจำได้ดีทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาก็มีแชทเธอเด้งทุกทีแต่ว่าตอนนี้เธอหายไปไหนฉันยังไม่เคยลืมเลือนนึกถึงวันเก่าๆรูปคู่ของเราที่ยังไม่เคยลืมเลือนแต่ว่าตอนนี้เธอบอกว่าเธอจะไม่หายไปไหนนึกถึงคำสัญญาและคำลวงหลอกที่เธอได้ใช้ฉันก็เพิ่งได้รู้ว่าเธอนั้นมันเป็นคนแบบไหนเอาตรงๆนะหนูพี่ว่าหนูแม่งจะโคตรหลายใจ